สวัสดีครับ สบายสบาย สไตล์พุทธวงศ์ครับวันนี้ พอดีวันนี้ผม มีเรื่อง มาคุยให้กับเพื่อนๆฟังนะครับว่า เดี๋ยวนี้ คนเรา ทำไม ถึงแล้งน้ำใจเนาะ คือเห็นแก่ตัว เอาแต่ตัวเองรอดเอาแต่ตัวเองไปก่อน นะครับเอาแต่ตัวเองไปอย่างเดียวคือกูจะไปของกูอย่างเดียวคือกูไม่สนใจคนอื่น คือวันนี้ ผมมีเรื่องมันมาดเลย ผมมาจากเลียบมอเตอร์เวย์ใช่ไหมครับ ที่เสรีไทยนะ ตรงเสรีไทยนะมันจะมีทางแยก พอเวลา <coughs> พอลงจากทางด่วนมอเตอร์เวย์มามันก็จะมีทางแยก มันจะมีไฟแดงอยู่ ไฟแดง ถ้าฝั่งซ้ายมือก็คือจะไปบางกะปิใช่ไหมครับถ้าฝั่งขวามือเนี่ย ก็จะไปมีนบุรี ทีนี้ ช่วง ที่ลงมาจากมอเตอร์เวย์มันจะเป็นไฟแดงอยู่ ช่วงนั้นแหละครับเป็นไฟแดง แต่ว่า พอเราหลังจากที่เรารอไฟแดงเสร็จแล้วเนี่ย พอไฟเขียว ปุ๊บเลยครับ ฝั่งซ้ายมือที่มาจากบางกะปิที่จะไปมีนบุรีใช่ไหมครับเราวิ่งพอเราวิ่งไปปุ๊บเนี่ยพอวิ่งข้ามเลนไปปุ๊บเนี่ย คือไฟแดงแล้วนะเราออกมาถึงเลนเราออกมาถึงเลนกลางแล้วอะ คือมีรถเก๋งอยู่คันนึง เขาวิ่งมาเขาวิ่งมาเขาพุ่งไปเลยครับทั้งที่เป็นไฟแดงนะ เขาวิ่งมาเลยเขามุ่งไปทางเพชรมุ่งไปทาง มีนบุรี วิ่ง ผ่านไปเลยฟิวไปเลยโดยที่แบบเฮ้ยเขาไม่สนใจว่า ฝั่งขวามือคือเราเนี่ยออกไปจากไฟแดงแล้วอะ แล้วฝั่งซ้ายมือของเขาอะเป็นไฟแดง โอ้โห เขาไปเลยครับเขาไม่สนใจเลย เขาวิ่งแบบผ่าไฟแดงอะ คือนี่ครับเป็นการที่ ไม่มีน้ำใจ คือเป็นการแล้งน้ำใจมากๆไม่มีน้ำใจไม่มีการที่แบบคือเขาไม่คิดคือเขาไม่สนใจว่า ไฟแดงหรือเปล่า เขาไม่สนใจเขาไม่คิด ผมไม่รู้นะว่าเขาเป็นคนมีเงินหรืออะไรหรือเปล่าเขาพร้อมที่จะเสียค่าปรับหรืออะไรหรือเปล่า แต่ผมคิดถึงว่าเฮ้ย บริเวณนั้นน่ะผมไม่รู้ว่าเขามีกล้องไหม ไม่รู้ว่าเขาจับไฟแดงไหม ผมไม่รู้นะ ผมไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงทำแบบนั้น จริงๆแล้วเนี่ยเขาจอดคือจอด ติดไฟแดงเนี่ยประมาณ 5-10 วินาทีไม่ใช่ ประมาณไม่เกิน1 นาทีอะที่จอดติดไฟแดงนะ คุณรอได้ คุณไม่น่ารีบขนาดนั้นถ้าเกิดสมมุติว่า ผมออกมาโดยที่ผมไม่ดูหรือว่าคนอื่นน่ะ คนอื่นที่มองไม่คือไม่คนอื่นเขาไม่มองเหมือนที่เรามองอยู่ คือเขาออกไปเลยเพราะมันเป็นไฟแดงใช่ไหมเขาก็ออกไปเลยปุ๊บเนี่ยรถเก๋งคันนี้ครับ ต้องชนเขาเต็มๆหรือไม่ก็ผมอะถ้าผมไม่ดู ตอนที่ผมออกมานะถ้าผมไม่จอดนะ ผมก็โดนชน เนี่ยครับ ทำไมครับเดี๋ยวนี้สังคมเมืองไทยเรา อะไรอะไรที่ ให้กันได้ทำไมถึงให้กันไม่ได้ครับมันเป็นอะไรที่แบบโอ้เห็นแก่ตัวมากๆคือคุณรีบ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดคุณรีบอ่ะคุณก็ต้องมาแต่เช้าถูกไหม คุณไม่มาสายแล้วคุณมารีบเอา ตอนที่คุณมาแต่สาย ถูกไหมครับ เนี่ย สังคมบ้านเราอ่ะมันเป็นสังคมที่เฮ้ย ทำให้คนเห็นแก่ตัวมากขึ้น ทำให้คนที่แล้งน้ำใจเยอะ คุณสังเกตไหมครับเนี่ยเวลาเราวิ่ง ไปอย่างสมมุติว่า บางทีเนี่ยคุณสังเกตว่ารถคันหน้า หรือไม่ถ้ารถคันหน้าหรือว่ารถที่ตามหลังเรามาเนี่ย จะวิ่งมาเขาจะวิ่งแบบธรรมดาธรรมดานะแต่พอเห็นเราเปิดไฟเลี้ยวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย คันที่วิ่งตามเรามาเนี่ย เขาจะวิ่งใส่เราทันทีเลยเขาจะวิ่งมากลัวว่าเราจะ เปลี่ยนเลนหรือว่าเลี้ยว เขาจะต้องวิ่งผ่านมาเพราะอะไรครับเพราะอะไรอย่างนั้นเพราะอะไร ทั้งที่คุณกำลังขับมาช้าๆแล้วก็ เขาก็จะขอเปลี่ยนเลนก็คือโดยการที่เปิดไฟเลี้ยว เพราะอะไรครับคุณถึงรีบวิ่ง ตัดมาว่าไม่ให้ออกเข้าแต่ทั้งที่ว่าคุณก็ไม่ได้มีธุระอะไรไป เนี่ยครับ สิ่งที่ เกิดขึ้นที่บ้านเรา มันเป็นแบบนี้จริงๆซึ่งผมเห็น แบบนี้แล้วโอ้โหวันนั้นนะถ้าเกิดว่าผมออกมาโดยที่ผมไม่มองนะผมออกมาเลยเพราะมันเป็นไฟแดงอยู่แล้วใช่ไหมผมออกมาเลยแล้วผมไม่ได้ มองซ้ายก่อนเนี่ย ผมโดนเต็มๆครับผมโดนชน เนี่ยครับ ผมอยากจะฝากเพื่อนๆหรือฝากใครต่อใครที่ใช้รถใช้ถนน ที่เราใช้รถใช้อะไรร่วมกันครับ เราเห็นเขาทำแบบนี้เราก็ไม่ต้องทำตามเขาเนาะ เราเอาความปลอดภัยเรา ทั้งปลอดภัยเราทั้งปลอดภัยเพื่อนร่วมทาง ถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเราก็อยู่แบบสบายๆแต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเนี่ย คนที่คุณที่ ทำผิดกฎคุณก็เสียเวลา คนที่เขาทำถูกกฎเขาก็เสียเวลาอาจจะเจ็บร่างกายด้วย คุณก็ต้องเสียเงินเขาก็ต้องเจ็บร่างกายเสียเวลาทั้งการทำงานเสียเวลาทั้ง ดำรงชีวิตวันๆหนึ่ง คุณเองคุณก็เสียเขาเองเขาก็เสีย เนี่ยครับ ให้เรามีน้ำใจต่อกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะทำให้เรา อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข หยุดเถอะครับ หยุดความเห็นแก่ตัว ถ้าคุณรีบคุณก็รีบถ้าคุณรีบคุณก็ต้องมาแต่เช้าครับ คุณไม่ใช่ว่าคุณมาทำแบบนี้ ถูกไหมครับ อันนี้คือฝากทุกๆคนเนาะฝากทุกๆคนว่า ถ้าเรามีน้ำใจต่อคนอื่นเขาคนอื่นเขาก็มีน้ำใจต่อเราถ้าเราไม่เห็นแก่ตัว อุบัติเหตุมันก็ไม่เกิดขึ้น เราก็ไม่เจ็บทั้งตัวเราก็ไม่ได้เสียทั้งเงินใช่ไหมครับ โอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากประมาณนี้เนาะเดี๋ยว มันมีเรื่องทุกๆวันอยู่แล้วตอนนี้มันเรามาคุยกันได้ นะครับโอเคครับ ขอบคุณ ที่คนเข้ามาดูนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูแต่ตอนนี้เช้าไปหน่อยอาจจะยังไม่มีใครมา ดูไลฟ์สดเนาะ ขอบคุณครับเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ผมฝากไว้นะครับว่าอย่าเห็นแก่ตัวแล้วก็ ให้มีน้ำใจต่อกันเนาะเฉิน พุทธิพงศ์ สวัสดีครับ